สบายดีจ้าพี่น้องป้องปายทั้งหลายมาเด้อจ้ากินตำหมกหุ่งอีกจ้า
อืม เจ็บปวด
อืม
เสียดายอีกแหละ
เอิ้นแหน่เอิ้นพี่น้องกินลาบงัวแหน่
บ่เกได้อีกเลย
มาด้วยกินลาบงัว
มันเด้อหลับงัว
อืม
ลาบงัวขัวไก่
แซ่บ คำใหญ่ๆตาสด
เดี๋ยวนี้ก็งาม
อืม อัง แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ผักกะหลาย มันใส่ด้วย
บ่เผ็ดเด้แดงสิแต่บ่เผ็ด
บอกว่า
อืม
ที่ประเทศไทยลูกบ่เฮ็ดพวกประโยคอยู่
อือฮะ
โอ้โหได้ตำสลาม บ่มี น้ำตาลปี๊บ
มันบ่หวาน
แม่ใส่น้ำตาลทราย
น้ำตาลใส่คือบ่ได้ใส่ เออ ไม่เคยได้ใส่น้ำตาลปี๊บเลย
อืมอืม
เป็นของทอง
ลาบงัวบุรีรัมย์พี่น้องเอ้ย โอ้มันหลายขนาดนั้นบ่แม่
หืม
มันหลายขนาดนั้นบ่
26กล่อง
กันค่ะ
แม่อย่าลืมเอากล่องตัวนั้นขึ้นนั่นนะเด้อแม่ อัน008ได้นั่นนะ บอพุ่น
อืม
กล่องที่เปิดฟ้าไว้อะ
แต่มันอาปากพี่น้อง
ที่เฮาให้เธอยับมือเศร้านี่นะ
เดียวกัน
เออลืมเอาขึ้นเลยค่ะกล่องนั่น
ผักอันนี้กับก๋วยเตี๋ยวเนาะ
อืม
เออ
ต้องไก่
เออ
เอากระเสียกอะแซ่บ
เนาะงามอัวดี
รอบนี้ผู้ชายบ่แม่
ขาดหวานก่อน ขาดหวาน
อืมเออตาว่าด้วย
น้ำตาลค่ะบอก โอ้ยอยากมาพริกแดนเขาฮีใส่ไข่ดิ
แทนที่บ่
เออ ถือจ่องมาจะมันถือมาลูก
คืออีก
โอ้ยสลดเด้ น้ำตาล อ้ายพี่น้องเอ้ยนั่งยากไอ้อ้วน
การขอโทษแต่เขาต้อง
บ่
คนบ่
ขาดน้ำตาลปี๊บไหม น้ำตาลปี๊บเบิด
ได้เลย ปล่อยตาม
มันอยู่ในอ้อมันก่อน
เบิดคือเก่าเนาะอ้วน
อ้อมันไม่มี มันก็เขาขาย
ฮะ
การที่ตัวเขาอยู่อ้อไม่แข็ง ลูกเขา
เติมน้ำตาลเร็วๆถ้าเกิดน้ำตาลข้าวน้ำตาลมัน น้ำตาล
ไว้เรื่องแต่ไว้เรื่องก็อ่อนก็อ่อนเขาแต่ไม่โดน ก่อน
มันละลายก่อน
อยากหัวดิ กินแล้วก็เติมกินแล้วก็เติม
เติมน้ำตาลพี่น้องขาดหวานมาแล้ว
เขากินหวานเนี่ย
มันละลายก่อน
กินแบบนี้
เนี่ยเกา เบิดคือเกาเบิ่งคักแล้ว อุ้ยพี่น้อง
ไปหยิบมาสิเบิร์ด
เป็นไง
ก็คือว่าแหละพวกนี้จะกินกับกินเขาสิว่า มันเป็นอะไรเนาะ ไปเลาะไปเที่ยวก็ไปบ่ได้ นอกนั้นออกจากห้องก็มาโรงงานนี่แหละ
ไปที่ไป
โควิดก็ขึ้นพวดทวดอยู่พี่น้องเอ้ยอย่าคือแมงเมาออกจากฝนเวลาฝนตกน่ะ
ว่าแต่ ย้ายถึงละเมอ
อ๋อมองมันจะเปลี่ยนแมสไปเลยกันบัดนี้มาจุ่มต้อสั่งบัดนี้
เขาจะหนาเบื่อหนาหน่าย แทนที่ว่าสิเศร้าไปเศร้าไปเนาะว่าบอก
หลาย
เฮ้ย
โอ้ยผู้กินก็บ่ห้องใช่
โอ้ยบักอามือไปโลกไปเนี่ยชี้ชี้
เนาะ
เดี๋ยวพี่น้องโตโควิดเนี่ย โตกินคนเนี่ย
ตำอะไรอ่ะ ตำป่า
บ่ตำมะฮุง
เน้นนี่ยังเลยเป็นไง
ยิ้มอะไรน้ำยาหาเสื้อ
ก็เหม็นอันนี้เหม็นน้ำยาล้างมือ
ล้างมือมา
เดี๋ยวล้างมือ
หวานปะ
มาหวานนี่หมด
ทำไมคนไทยกับอีสานไม่เหมือนกันเนาะคนลาวชอบกินเค็มกับอันนี้คนไทยทำไมตำหวานนะ
มึงกับเบิ้งเนี่ยกลัวกูกับเว้าลาวมึงกับเว้าภาษาไทยเนี่ยมันก็แตกต่างกัน
อันนี้มันต้องอันนี้คืออะไรเค็มเผ็ดเหรอ
โอ้ยเจ้าเบ้าหลายตัว
เค็มเผ็ดบ่
ก็บอกว่าให้เว้า
คนมันยังอ้าปากเห็น น้อย
เค็มเผ็ดบ่
ไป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 มึงอ่ะ
อีสานไม่ใช่ก็กินคือกันนั่นแหละป้อนเขาทั้งปากบางห่าง
ตำไทยตำลาว
อันนั้นมันแล้วแต่เขาเจ้าบ่ชอบบ่ชอบดอก
ผมชอบเปรี้ยวหวาน
เออนั่นแหละเขามักได้ก็กินแบบนั้นมันอีจอยบ่ให้กูเว้าน้ำบักพี่จะกูก็อยากเว้าน้ำมันมันบ่เว้ามันก็ยาวที่นี่เนาะเว้าให้ก็ยาวไปอีก
อันนี้กับเปรี้ยวหวาน
พี่น้องสิว่าเอ้าคือสิตีกันเพราะว่าเออ อีจอยมันบ่ให้เว้ามันก็เลยตีเขาไว้
ตายยายน้อยเกือบช็อกเลยเมื่อกี้นะ
เอาหนึ่ง
ตกใจดิ โอ้ย
มึงจักลงมาเฮ็ดหยังมึงก็ได้
เบื่อเนาะอยู่ข้างบน
เบื่อก็เบื่อที่มึงเป็นโรคกลุ่มเสี่ยงอ่ะ
ไปอยู่ผู้เดียวก็แค่มากอันนอนเมฆบ้องน้ำมือเนี่ย
บ่ให้เว้าแห้งเว้าวิธีเปล่า
เออ เอาก็จะได้นอนมันบ่เว้าประเทศกันยังแห้งมันแห้งก็สิเว้ายาว
จักแล้ว
พอดีแห้งเจ๊กนี่อ้าปากใส่
มันจะรุนแรงลงไหมเนี่ย มาบอกว่าเว้าน้ำมู
ได้เลยจริงๆเลย
กิน มันบ่เบิดก็บ่เบิดอยู่นี่แหละ ตีไปตีมาเพื่อละนั่น
คนเรากลับใจคนเรา
แม่นมันเลยแบบว่า ลูกมันบ่เศร้านี่
โรคมันบ่เศร้าเกลือได้มันระบาดอยู่
จะว่าบ่ แค่นี้ก็เย็นจะว่าบ่นาที่ลูกลงเรือละร้อยละเฮ็ด
ติดฮอดมือละพันนี่คือบอกกับเมื่อ
เฮ้ยอย่ามาเผาเองเลย
เจ้าก็สิเมื่อน้ำบัดน้ำเมืองดอกว่าท่าเออ
บ่อยากฟังดอก
เจ้าน่ะเว้าได้ตลอดเจ้านั่น
ว่าไปซื่อ
อีน้อยพุ่นมันสิเมื่อก่อนเจ้าอีก
นี่มันบ่ติดเลย
อีน้อยสิเมื่อก่อนเจ้าอีก
ก็ไปซื้อแล้วว่าไปเลยเหรอมันมีผู้ใดไหมปากเนาะ
อีน้อยสิเมื่อก่อนเจ้าอีก
ก็ไปด่าไปไม่ต้องไปเมื่อสิเมื่อเนาะ
แต่ยังเบิ่ง
ด่าเขาแม่ถึงเขามาถอนแถว เลยบอกว่าแบบแบบมือเมื่อเจ้าก็บ่ฮู้ก็บ่จัก
บ่รับรองว่าเจ้าบ่ได้เมื่อแน่ คอยเอาข้อเป็นประกันเลยคันบ่ฮอดเดือน12คอยเอาข้อเป็นประกันเลยคันบ่ฮอดเดือน12เอ้ยปีใหม่
ฮอดมือเมื่อกับเมื่อแหละเนาะไปอยู่บ่แม่นบ้านเฮาเมืองเฮาเฮ้ย
ฮอดเดือน12ให้เจ้าเมื่อแท้ปีใหม่นะก็เชื่ออยู่ตัวนี้
เรื่องบ่ฮอดก็มีโควิดมาติดมื้อละพันน่ะบ่ได้อยู่ได้
โอ้ยเจ้าอะมันติดอะไรเดี๋ยวนี้นะมันนักแต่ไรเอ้ย
นักกะยา
เรามันเขา2,000หมดเลย
อืมใครสิบอกให้
พอไปอยู่จังซี่แหละ
นักกันนักก่อนอื่นบ่ทันฮอดเฮา
เขาก็ได้ไปตีน้ำเขาไปน้อมไว้อยู่เนาะ
เพราะว่าเฮาอยู่นี่มันบ่ได้ไปทางใดอยู่แล้ว
โอ้เฮาอยู่กับพี่
แต่นั่นแหละยังว่ามันกักกันนักก่อนมันบ่อยู่เฮาเฮ้ยนัก
ออกไปยังกี่คักกลับบ้าน
กลับบ้านยังติดอยู่แถวทางอีกนี่จ๊ะ
ว่าไปติดไปติดอยู่บ้านอยู่แล้วบ่
บ่ติดได้เอื้อยนำทาง
ติดอยู่ทาง
เฮาก็บ่มือสายทางกับรถมันเป็นโต
เอื้อยเขาก็เมืองชายใดก็เมื่อติดกันอยู่บนอันขังตกขังอันบนเดินบ้านนั่น
เขาบ่ให้เมื่อทางลัดเลย ทางลัดเมื่อใดที่ไหน
ติดก็บ่ติดหลายหมู่บ้านนี่นะ
อยู่ในบอนอันขังโตในบอนเดินบ้านนั่นบอนกักโตนั่น
ไปกักตัวอีกบ่
ทั้งโตนั่นแล้วหมู่บ้านนี่หันวันที่27เนาะ ติดอยู่จักคนวะเช้า
ลางคนก็เมื่อตามทางนี่ตามรถนี่ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาติดหรือบ่ติดเนาะ
มีแต่นั่งเขาติด ติดแล้วเขาก็เอาไปปัว
บ่ติดอยู่ไปติดอยู่พุ่น
ติดแล้วเขาก็เอาไปปัว ลาว
แต่ว่าคนเฮาเมื่อไรนี่เหรอได้
หลายถ่วมเขาที่คุณหมอทำงานหลาย โบเบ้เขาบอกนอกว่าทั้งบ่เงียบ
บ่เบรกเขาแห้งติด
บักโน่ก็เว้าอยู่ อุ้ยเนาะมาแต่ว่าพื้นอันนี้ก็นะบ่ได้หันหน้ามาแต่พี่เลยอะค่ะ
มันก็จะมัน เอาไปเรื่อยๆแล้วก่อนฮอดมือเมื่อกับมือ ฮอดมือมันก็บ่มือ ลายมาลายมามันก็ไป
เมื่อ
เพราะว่าโรคตัวนี้แห้ง
อยากเว้า
เนาะ
อันตราย
ฮอดมื้อก็กลับโลด
เฮ้ย
แต่มันซ่าหักถ้ามันติดแล้วมันนั่นมันปัวยากเขาว่า
พอมือก็ไปโลด
พันใหม่ ตัวโควิด
จักได้พันใดพันใหม่ก็งงกันอยู่
พันอินเดียบัดนี้
บัดลางคนเขาว่า
พันอินเดียเขามาอีกแล้ว
ฮะ
บักตายห้าตายหุ้งน่ะ
บักตายได้อีก
เอาอินเดียตายห้าตายหุ้งก็บอก เขานั่งจนบ่ทัน
โอ้โอ้พวกเขาอันแบบบ่มีหยังหั่นบ่
สายพันธุ์ตัวนั้นแหละเขาว่าเขา
ย่างไปก็ล่มรถอินเดียแล้วเนาะ ทำไมเราบ่ปิดผ้าปิดจมูก
ของเพิ่นเดี๋ยวของเพิ่นนั่น
เฮาก็ยังว่า เขาพี่ผ่าจมูกเฮาก็ยังว่าไข้แน่นี่
ฝากหายแบบ
อันนั้นเพิ่นบ่ปิด
เบิดคือเก่าพี่น้องเอ้ย ลาบงัวบุรีรัมย์
ยังสี่จังหวัดแล้วนะ
แดงแดงลาบงัวก็ได้
กรุงเทพแล้วก็นนทบุรีสมุทรปราการ
เผ็ดเผ็ด
มาไปจำต่อไปพี่
สมุทรสาครปทุมธานีเฮานี่แหล้ว
ใส่น้ำปรุกพริก
ละลาย
พริกลายที่ยังอยู่ในสวนน่ะ
แม่เจเจปลูกพี่ขายเด้อพี่น้อง
อยากได้ก็ติดต่อมา
ความจริงมัน
ถ้าจริงบ่จริงโทรถามโลด
แม่เจเจตำ เผ็ดเผ็ด
ลาบก็ว่าลาบแน่หาม ลาบง่วงเหรอวะ โอ้เผ็ดพี่น้อง มาหอนี่กับซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย
ใช่มันไม่มีผัก
ฝากช่องบ่าวเจเจน้อยๆเด้อจ้าเด้อ
แต่มันมีนักเลย
แม่นอยู่
เฮ็ดก็ดู
ฝากช่องน้อยๆของบ่าวเจเนี่ย คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง สบายด
ได้ดีพี่น้องเลย
ี